Hello everybody. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่อง My family ค่ะ My family แปลว่าครอบครัวของฉันนะคะ เราจะมาดูคำศัพท์ 6 คำกันนะคะ คำแรกค่ะ father father แปลว่าพ่อค่ะ คำที่สองนะคะ mother mother แปลว่าแม่ค่ะ คำที่สามค่ะ brother brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายค่ะ คำที่สี่ค่ะ sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวค่ะ คำที่ห้านะคะ เรามาดูคำที่ห้ากับคำที่หกค่ะ คำที่ห้าค่ะ grandfather grandfather แปลว่าปู่หรือตาค่ะ คำที่หกค่ะ grandmother grandmother แปลว่าย่าหรือยายค่ะ นะคะ อันนี้ให้นักเรียนนะคะทำหกข้อนี้นะคะทำในสมุดต่อจาก ABC เลย เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.